ครั้งนี้เทศบาลนครนนทบุรีจัดพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งมอบหมายให้สถานศึกษาคัดเลือกเด็กนักเรียนที่ศึกษาในสถานศึกษาในเขตพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง แห่งละ สามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงิน แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท และมหาวิทยาลัยในเขตเทศบาล หนึ่ง แห่ง ยี่สิบห้า ทุน ทุนละ สองพัน บาท รวมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท รวมจำนวนทุนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบห้า ทุน เป็นเงินจำนวน แปดแสนหกหมื่น บาท โดยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพร้อมกล่าวว่ากองทุนนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนการศึกษาในการช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่กำลังศึกษาในสถานศึกษาในเขตเทศบาลนครนนทบุรีให้ได้รับโอกาสที่ดีขึ้นที่เป็นอนาคตของชาติ
ดีใจมากครับที่ผมได้โอกาสมารับทุนครับ
หนูจะนำทุนนี้ไปใช้ในเรื่องการศึกษาให้ดีที่สุดค่ะ
กองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรีเป็นกองทุนที่เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในเขตเทศบาลนครนนทบุรีมีจำนวนผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จำนวนกว่า เก้าหมื่นห้าพัน คน แต่มีผู้สูงอายุขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพเพียง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน โดยกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพจากรัฐบาลได้รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นกองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลให้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครนนทบุรี